แต่ก็ไม่ได้ทำนะคือตอนนั้นยังอยู่กับแต่ก่อนที่อยู่ในอีกกรุ๊ปก่อนที่จะไปรวมกับสิงห์นะคะ
นี่แต่อีกเราที่ทำแคสนะครับเฟนเซอร์ใช่ไหมครับ
เฟนเซอร์ ใช่กินซ่าโฮมพี่จะดูฝ่ายกินซ่าโฮม แล้วก็จะมีเฟนเซอร์ตอนนั้นนะก็คือ
คุณเคยดูเฟนเซอร์มาแล้วเหรอครับจำชื่อบริษัทได้ชื่อ
แต่พี่ไม่ได้ดูเฟนเซอร์ ก็ในอีกจะมี3 product ก็คือมีเฟนเซอร์มีกินซ่าแล้วก็มีประตูหน้าต่างอลูมิเนียมคอสเทมที่เป็นชื่อเอเทค
คาสเซอร์
ใช่ใช่พี่จะอยู่หมวดกินซ่าโฮม ตั้งแต่ตอนนั้นเลยแต่ว่าพอไปทำอ่ะไปดีไปเข้าสิงห์ก่อน ก็คือไปรวมกับสิงห์ใช่สิงห์มาซื้อแล้วก็เลยไม่ได้ทำตรงนั้นเพราะว่าเขาไม่ชอบบ้านหลังเล็กสิงห์จะชอบสไตล์บ้านหลังใหญ่
สิงเอสเตท อ๋อ
พอเป็นบริษัทก็เลยเลิกไปก็เลย แต่พอเราเป็นรับสร้างบ้านนะคะ เราต้องรู้เราต้อง มี service อื่นด้วยเช่นเราต้องทำแบบยื่นอนุญาตของน้ำไฟรับประกันโครงสร้าง10 ปี นะคะทีนี้ ถ้าในกรุงเทพอะค่ะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการ บ้านเดิมเนาะอย่างครูปุ๊กปิดที่เนี่ยปิดบ้านมาบ้านเดิมเกือบน่าจะ 80% บ้านเดิมคือบ้านพ่อบ้านแม่เนาะแล้วลูกก็รื้อแล้วก็สร้างใหม่ ทีนี้ตลาดที่รับสร้างบ้านชอบในกรุงเทพคือตลาดนี้เลยนะคะ แล้วก็พวกทำเลในเมืองเนาะก็เช่นที่เล็กๆก็ไปออกแบบบ้านทรงสูงไป3ชั้น5ชั้นก็ว่าไปอันนี้คือจะเป็นตลาดของรับสร้างบ้าน แต่ถ้าต่างจังหวัดก็จะเป็นรู้ว่าเป็นชั้นเดียวที่ใหญ่หน่อยแต่บ้านไม่ต้องใหญ่มาก อย่างที่พี่หัวหินนี่คือ ฝรั่งน่าจะประมาณ 90% ฝรั่ง นะคะแล้วก็คือตอนแรกไปทำอ่ะ ก็ไม่รู้นะว่า กลุ่มเป็นใครเราก็ลองทำดูก่อนลองทำรีสอร์ทดูพอสักพักนึงเนี่ย ฝรั่งก่อนถ้ารีสอร์ทคือฝรั่ง 100% อาจจะมีภรรยาไทยสามีไทยอะไรเงี้ย แล้วก็คนถ้าคนสร้างบ้านก็จะมีสามีฝรั่งมีภรรยาไทยอะไรเงี้ยค่ะแต่ฝรั่งเนี่ยก็คือ ไม่ได้ชอบหน้าตาบ้านที่สวยงาม ชอบฟังก์ชัน
อืม
บ้านเป็นกล่องเป็นอะไรก็ได้แต่ขอฟังก์ชันให้ได้อย่างที่เขาอยากได้ ไม่เหมือนคนไทย
แล้วก็อยากได้อะครับ
คนไทยชอบหน้าบ้านสวยๆนะ แต่งบัวแต่งนู่นแต่งนี่แต่งให้สวยฝรั่งไม่เอาเลย อยากได้ฟังก์ชันที่เขาอยากจะได้จริงๆเช่นมีนอนมีน้ำมีห้องซ่อมเครื่องมี อะไรของเขา เน้นฟังก์ชันไม่เน้นรูปร่างแล้วก็ไม่ชอบบ้านหลังใหญ่ชอบที่เยอะๆทำสวน อะไรอย่างนี้ก็จะต้องไปดูว่าอย่างคนชลบุรีชอบแบบไหน นะคะนั่นก็คือจะเป็นการออกแบบ โอเคทีนี้ เบื้องต้นจะเป็นเกี่ยวกับการทำรับสร้างบ้านแบบนี้นะคะในตลาดปัจจุบัน แล้วก็ทีนี้เวลาเรา ทำเรา ราคาขายนะ เวลาเราทำบ้านหนึ่งหลังอะค่ะmargin เนี่ยมันควรจะที่30โดยประมาณ นะ ซึ่ง30ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ30ของบางคนคืออาจจะไม่มีโสหุ้ยมีต้นทุนก่อสร้างเพียวๆนะแล้วก็ไม่มีเงินเดือนพนักงานหรือเงินเดือนตัวเรานู่นนี่นั่น เงินเดือนกับโสหุ้ยไปอยู่ในงบ expense แต่ของพี่เนี่ยพี่จะใส่เข้าไป ในต้นทุนเลยเช่นสมมติว่าวันนี้เรามี ลูกน้องเป็นวิศวกรเป็นเซลล์ คิดเลยว่าใน1เดือนเนี่ยหรือใน1ปีเนี่ยเขาจะขายทั้งหมดกี่หลัง คิดไปเลยแล้วเราเฉลี่ยเข้าไปเลยว่า เขาตัวในหนึ่งหลังเนี่ยควรจะมีเงินเดือนจากโสหุ้ยเขาเนี่ยเท่าไหร่นะคะบ้านลูกค้าอยู่ฝั่งนี้ ใช่ไหมแล้วเราต่อจากอันนี้ไล่มาฝั่งนี้เราต่อปั๊บ ดินมันจะไล่ดันมาฝั่งบ้านลูกค้าทันที เพราะฉะนั้นเราต่อเริ่มจากนี้ก่อนแล้วเราดันไปฝั่งนี้ดินมันก็จะไปฝั่งที่ไม่มีบ้าน แต่ถ้าสมมุตินี่ก็บ้านนี่ก็บ้านต่อจากหลังมาหน้า มันก็จะทำให้กระเทือนน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะ
แล้วสมมติถ้ามันมีบ้านอยู่อย่างเงี้ยเราสามารถใช้เข็มตอกได้ไหมครับมันต้องเป็นเหมือนกฎหมายมันของต้อง30 เมตรอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
มันจริงๆมันให้อีก กฎหมายจริงๆเลยนะกี่โลอะไรอย่างนี้เลยอ่ะแต่ในกรุงเทพมันไม่มีมันไม่ได้มันเขาเรียกว่าอะไรมันชิดไปหมดเขาก็เลยเรียกเป็นเข็มเจาะ ก็เลยจากเนี้ยเป็นเจาะแทนแต่ถ้าเราทำต่างจังหวัดอะค่ะมันเจาะ จะไม่เหมือนเจาะในกรุงเทพนะอย่างของพี่ก็เจาะเพราะว่ามันตอกไม่ลง ดินแข็งมากมันมีสองอย่างถ้าดินแข็งมากก็คือ ตอกเข็มสั้นเนาะกับทำฐานรากแผ่
ครับ
นี่ของพี่เนี่ยมันตอกได้อยู่ประมาณ ถ้าโซนที่ทำรีสอร์ทเลยอะเมตรเดียว วิธีพี่ก็คือเอารถเจาะดินไปเจาะแล้วหย่อนเข็ม แต่ความข้อเสียของมันก็คือเข็มมันบิดตอนที่เราหย่อนมันไม่ตรงมันไม่เหมือนตอกเนาะพอเราเจาะเสร็จปุ๊บพอเราหย่อนเข็มมันจะบิดต้องเช็คดีๆไม่ให้มันบิด แต่ถ้าทำฐานแผ่ ถามว่าทำได้ไหมได้แต่ค่าใช้จ่ายสูงกว่า กับอันที่สองก็คือสมมุติในกรณีถ้ามันเป็น slope เยอะๆแล้วเราทำฐานแผ่ เวลาที่เขาเรียกว่าอะไรมีน้ำอะเนาะ มันจะเซาะฐานรากไปเลย
รู้ไหมล่ะครับ
ใช่ถูกเหมือนเป็นสมมติเป็นที่เป็น slope เป็นเขาๆอย่างเงี้ยแล้วเราไปทำฐานรากแผ่ เกิดสมมติหน้าดินมันเซาะอะค่ะ มันจะสไลด์ฐานรากไปเลย แต่ถ้าไม่ได้ถึงขั้นนั้นไม่เป็นไร เขาก็จริงแต่ไม่ได้เป็น slope ก็ไม่เป็นไรนะก็ทำได้ แต่ว่าต้องใช้แมคโครขุดแล้วค่าใช้จ่ายสูงกว่าเยอะการทำฐาน แพง เพราะฉะนั้นถ้าตอกได้สักแบบ2 เมตรก็ตอกไปเลยนะไม่เป็นไร
คืออันนี้ผม เป็นประเด็นกับคน น้องที่เขารีไว้ที่อยู่มากครับผม
อืม
เพราะว่าเหมือนตรงนั้นนะครับเหมือนคนที่เขาทำไปทั่วไปเนี่ย ที่ ทุกคนนะครับมันเหมือนทำเข็มเจาะนะครับคุณปุ๊กแต่ว่าเขาเจาะแค่ประมาณ3 เมตรอะไรเงี้ยครับ
อ่าค่ะเจาะดินใช่ไหม
เป็นเข็มเจาะอะครับ
เข็มเจาะแบบเจาะกรุงเทพเลยป่ะ
เจาะเหมือนเราก็เหมือนเขาขุดลงไปครับแล้วก็เอา เหล็กลงไปแล้วก็ค่อยหล่อปูนเงี้ยครับผม
อ๋อเหมือนที่กรุงเทพอ่าค่ะค่ะ
ครับแล้วตอนเนี้ย วิศวะคนเนี้ยเขาก็เหมือนคือเขาให้ผมไป test ดินอย่างเงี้ยครับแต่เนี้ย
อ่า soil test
มันกลายเป็นว่ามันอยู่สักประมาณ ชั้นทรายครับมันอยู่ประมาณ2 เมตรนะครับปุ๊บ
ค่ะ
เขาก็เหมือน ยังไงก็ฐานแผ่นดินไหวแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แต่แบบแต่จริงๆประเด็นของผมอะมันเหมือนกับว่า เออจริงๆเหมือนลูกค้าเขาน่าจะชอบเขียนมากกว่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆก็ตอกเข็มได้ตอกเมตรก็ตอกได้
แต่เหมือนพอดีไอ้ผล soil test อะครับมันกลายเป็นว่า
อืม
คือน้องคนเนี้ยเขาจะเอาเหมือนเขาบอกว่าเขาอยากจะได้สักประมาณ30ตันต่อหลุมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เออแล้วพอดีผลทดสอบดินนะครับมันบอกว่าถ้า30ตันเนี่ยมันเหมือน3 เมตรมันไม่ได้นะมันต้องแบบประมาณ8 เมตรอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ30 ตันต่อหลุมเลยเหรอ
ก็ตอนเนี้ยพอด
บ้านชั้นเดียวไหีมคะหรือสองชั้น
บ้านชั้นเดียวครับแล้วตอนเนี้ยมันเหมือนเพื่อนผมที่เป็น consult คนหนึ่งอ่ะเขาบอกว่า
อืม
มันไม่น่าจะต้อง30ตันนะอะไรอย่างเงี้ยมันแบบจริงๆแล้วแบบ มันไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยครับก็เลยผมก็แบบคือคุยกับเขาประมาณแบบห้ารอบเลยครับเขาก็แบบอยากให้ผมทำถังแทนอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถูก จริงเหรอ
เนี่ยไม่ใช่เข็มเลยครับ
มันไม่ถึงนะมันไม่ถึงนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ให้ดู มันจะมีตารางคิดเข็มแบบ ง่ายๆเลยนะ คุณนัทเอาไปใช้ได้เลยนะอันนี้คือแบบ เข็มมากมันแต่พอดีนี่มันเป็นเข็มยาว
ครับ
มันจะมีบอกว่าเข็มแต่ละอันรับได้เท่าไหร่ใช่ไหมคะ จะเห็นว่า30 ตันให้ไปเป็นที่ผมเลยนะพี่เลยบอกว่ามันไม่น่าจะถึง30 ตันไงสำหรับบ้านชั้นเดียว
ก็เนี่ยเพื่อนผมเขาก็แย้งเลยครับ
ใช่ไหม วิธีคิดง่ายๆนะสมมติว่าหนึ่งในเข็มหนึ่งต้นนะคะ
ครับ
มันจะมีพื้นที่ที่เข็มตรงนั้นรับแรง
ครับ
สมมุติว่าเบนั้นอ่ะมันรับที่กว้างคูณยาว2คูณ4.5ใช่ไหมตรงเนี้ยมันคือมันจะออกมาเป็น จำนวนตันแล้วพี่ไปหารด้วยตัวนี้ ก็เป็นคิดออกมาเป็นตันที่จะรับตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
ไปหารพันจะบอกว่าถ้าบ้านชั้นเดียวเราจะคูณด้วย 1.5
เราแบบเจอที่ ตรอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็คิดง่ายๆในหนึ่งชั้นในหนึ่งจำนวนที่ลงอะค่ะ
ครับ
เขาจะคิด750 750แล้วไปคูณว่าถ้าชั้นหนึ่งคิดที่ 1.5 จุดห้าคือหลังคาหนึ่งชั้นก็คือฟลอร์ปกติ แต่ถ้าสองชั้นก็คือ 2.5 มันจะออกมาเป็นตันเลย อย่างเงี้ยมันยังออกมาแค่แบบ10ตัน16ตันอะไรอย่างเงี้ยพี่เลยว่าถ้า30ตันสำหรับบ้านชั้นเดียวมันดูเยอะออกไป แค่นั้นเอง
ไม่ผมก็ทวงไงครับบอกว่าทำไมแบบ 30มันไม่เยอะไปหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ มันดูเยอะ เออเออเออมันเยอะมันเยอะเพราะ30ตันนี่คือเข็มเจาะกรุงเทพเลยนะแบบบ้านสองชั้น
ครับ
ลงเข็มหนึ่งต้นเอง ต้นเดียวด้วยไม่ใช่ต้นคู่ เออเลยดูว่ามันเยอะไปนิดนึงพี่เลยว่าสองชั้นเดียวอะตอกลงไปแค่2-3 เมตรอะตอกได้
เขาก็ใช้แค่3 เมตรนะครับครูแต่เหมือนน้อง
อย่างชั้นซ้ายเออ
น้องคนนี้เขาไม่ยอมเลยครับครูผมคุยประมาณ5
นั่นแหละ
รอบแล้วครับ
จริงๆอันเนี้ยคือแบบพี่เวลาพี่คำนวณให้ลูกค้าพี่ก็จะตรงนี้นะ เพราะว่าเวลาเรา จะขายของอะค่ะมันจะมีแบบบ้านมาก่อนเนาะ
ครับ
แล้วบางทีถ้าลูกค้าบอกว่าใช้เข็มตอกไม่ได้ต้องเจาะ เราต้องคำนวณเข็มให้ลูกค้าก่อนว่าต้องเจาะเท่าไหร่แต่เราคงไม่สามารถจะเอาแบบบ้านนั้นไปออกแบบ เพื่อหาเข็มเจาะจริงๆได้ พี่ก็ต้องประเมินเบื้องต้นก่อนด้วยตัวเองว่าอ๋อจากสมมุติว่าวันนี้เราอยากจะเปลี่ยน change จาก I 22 I 22ไปเป็นเข็มเจาะต้องใช้ราคาเท่าไหร่พี่ก็คิดว่าอ๋อถ้าตรงนี้เนี่ย ตัวใหญ่พี่จะขายบ้านสองชั้นใช่ไหมพี่ก็มาดูว่าอ๋อโหลดมา 16.8 ใช้ I 22แค่ต้นเดียว แน่นอนแหละใช้ I 22ต้นเดียวก็ใช้เจาะแค่ต้นเดียว ก็จะกลายเป็น change order จาก I 22หนึ่งต้นไปเป็นเจาะ หนึ่งต้น แต่สมมุติว่าวันนี้เราใช้ I 18ขายลูกค้าใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเรามาดูว่าอ๋อโหลด 16 แสดงว่าต้อง I 18เนี่ยสองต้นแล้วเพราะมันรับได้แค่ 10 ตัน แต่โหลดมันมา 16 แสดงว่าต้นเนี้ย จะต้องใช้เข็มสองต้น แต่เจาะเนี่ยต้นเดียว